ครับสวัสดีครับ นะครับ โอ้แนวกินเสาห่อครับมื้อนี้ นะครับมาพบพ้อกันครับ ลูกชายหล่าอีกแล้วครับ นะครับ กินอาหารกินยามเช้านะครับ นี่จะเป็น เอ่อแหนม นะครับ อืม มากินมาทอดสมมัน ที่มึง แต่มั่ง อืมแบบนี้ นี่ครับ ตัวละห้าสิบห้าบาทพี่น้อง นี่ครับบักง่ายเลยครับตัวเดียวเต็มกระทะ ตัวนี้เขาเป็นหอยนะครับ หอยทะเล นะครับ เปลือกมันเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องไม่เคยเห็นเนาะ หอยเป็นหอยทะเลได้พี่น้องส่วนนี้เป็นเนื้อนะครับ ต้มหอยอันนี้เขาจะเรียกว่าหอยเหลือง นะครับ หอยกันนี่หอยกระจงดงครับหอยกระจงดงนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ก็ใหญ่เลยพี่น้องนี่นี่ครับสี่หาโลก็มีนะครับตัวสมอก็มี นะครับ มันเป็นตัวหน่อยมันนะครับ มันจังกินง่ายนะครับเนื้อเอาแขะมา ส่วนนี้นะครับเป็นหอยหอยตัวนี้ นะครับเป็นหอยเหลืองตอนเขาไปทางแขะมันจะเป็นจังซี่ นะครับพอแขะออกมาเขาก็จะเป็นสี แต่เป็นบ้านเฮาก็จะเป็นหอยโข่งหอยหน้าเนาะ น้องเนาะ เนื้อมันส่วนหอยกระจงดงนะครับมันจะออกดำ แต่ว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอืมอันนี้เป็นหอยเหลืองเนื้อก็จะ ก็ต่างกันครับนะครับเขาจะเรียกว่าหอยเหลืองกับหอยกระจงดง นะครับอืม เนื้อมันนะครับ ส่วน นี่มันจะต่างกัน นะครับอยู่ใน นะครับ มาอันนี้คือหอยทะเลนะครับ สนใจนี่ เรื่อง ผสมเอาหน่อยครับ ว้าว ว้าว ยอดแล้ว ตัวบักง่ายครับ ส่วนหอยเฮาก็สิ ตามน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับตามน้ำจิ้มกินแซ่บๆนะครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวขออภัยด้วยครับ อืม หอยเมนูตอนเช้าเฮา เนี่ยมือหั่นไว้เลยรอปลาสุกแล้วเฮาสิทอดนะครับ กินให้มันสุกๆนะครับ พริกนี่กินกับพี่น้อง กินครับ เกลือ เดี๋ยว ง่ายๆครับกับข้าวเช้าไม่อย่างไร นะครับ นี่ครับบ่แพงหรอกครับอยากกินซื้อเลยเนาะ กินแล้วไปอันนี้เราจะออกจาก ซ้ำไปกินของกัน ครับแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่หอยเฮา น้ำจิ้มเฮาก็ตำมาเรียบร้อยแล้วนะครับปลาส้มเอียง แจ่วครับ ง่าย เมนูตอนเช้าเดี๋ยวซิมมึงหอยกันพี่น้อง อือหือ จุจุจุ อืม อืม อืมครับ อืม อืมหอยเหลือง ตัวมันไง เดี๋ยวเราข้ามเราข้ามครับ หอยเฮาหอยเฮา เดี๋ยวเรา นี่ อืม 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 ตัวเนี้ย ตัวใหญ่เฮาต้องแลกนะครับ สำนึกกำลังเดียว ครับ แลก อืม ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยครับ แม่บ้านเฮาหอยหน้าครับนี่หอยทะเล อือหือ อืม อืม อือหือ อืม คุยสมให้พี่น้องมึง อืม ดูนะ อืมนั่นพี่น้อง วนก็ไม่ต้องว่าครับเป็นยา อืม หาขึ้นหาบาท อืมครับ อืมอืม เบิ่งจะค่ำครับ หมูกลาง ส่วนมากคนเดียวไม่เห็นจะสวมอ่ะ พี่กินนะ ให้พี่น้องเบิ่งจะค่ำ โอ้พริกลาวเผ็ดแท้ๆเด้อพี่น้องเลย พริกขาวกระเทียมครับนี่ โอ้ยเสียบจะได้พี่น้องเลยกินสิครับปลาสมเฮา อืม อืม หอม อืม อืม จุหอยน้ำ อืม อืมลองนะ อ่ะ หัว อืมครับ อืม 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 นี่ไงครับ นี่ไงใส่เข้าปากก็ลงพี่น้อง ใส่มีดซอยเอา หาพอดีคำพี่น้องในเบื้องน้ำ อืม ให้แม่กินน้ำเลยเนาะ นี่ตัวยังไงครับ เข้าปากบ่ลมมันเลยมีมาซอย เดี๋ยวเราจะมีมาซอยครับ อืมอืม นะครับ อืม แบบแบบนี้นะ ครับอ่ะ กินให้พี่น้องเบิ้ง นี่ก็ นะครับนี่ครับผม ง่าย ครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ